โอ้ครับนี่บรรยากาศ ควาย ปลูกไว้ในสวนไฮ่นานะครับเพิ่นอยู่หน้านี่ นี่ครับหน้าโอ้เห็นเฮือนอย่างดีเลยตัวนี้ ทงหน้าเพิ่น คุณลุงนะครับ เพิ่นเกี่ยวหญ้าโอ้บ่ได้ใส่อันนี้เลยครับบ่ได้ใส่เครื่องตัดหญ้าเลย ใส่แห้งเลย โอ้หญ้ามันหลายนี่ครับฝนมันถิ่มส่วง พี่น้องบ้านโนนดูนะครับนี่ ตำบลสำโรงนะครับ โอ้เพิ่นเลี้ยงควายนำ โอ้นั่นก็เถียง อืม ตัวนี้เป็นควายลุงบ่ครับนี่ โอ้ งามแหงครับตัวอ้วนเลยนะครับ โอ้วิถีชีวิตนะครับอยู่ไฮอยู่หน้า ออกมาอยู่หน้านะครับ ปุ่นเฮือนเพิ่นยางเฮ็ดเป็นถลังยางดีเลยมีขควายคือเฮือนโบราณเลยครับนี่ เฮือนโบราณหมายความว่าอยู่ไฮอยู่หน้านะคือสมัยแต่ก่อนแต่ว่า เป็นความคลาสสิกที่ว่ามันมันเงียบแล้วก็เพิ่นก็อยู่แบบ บ่มีไฟฟ้าเด้ครับนี่หรือมีอยู่บ่ครับ มีไฟฟ้าอยู่บ่
มีอยู่ครับ
โอ้ โอ้มีไฟฟ้า
เขามาแต่ทางเขามา
พอมาแต่ทางคุณนะครับโอ้เพิ่นเพิ่นเกี่ยวหญ้าเบิ่ง คือบ่ได้ใส่เครื่องครับนี่
อันนั้น พอดีเครื่องมันน็อก
โอ้เครื่องนอกก็เลยใส่
ใส่มือไปก่อน
ครับโอ้แน่นอนดีครับนี่คือ วิถีชีวิตนี่เด้พวกนี้งามแล้วครับนี่ ถือว่าเป็นหน้าโน่นนะอยู่นี่ ครับ เบิ่งที่ละครับหญ้าเขาเอิ้นดาวกระจายเนาะครับเนาะหญ้านี่โอ้หนาแห้ง มันทิ่มช่วงที่ล่ะ ก็เลย ต้องใส่วิธีแบบนี้เป็นหลายหม่องนะครับในพื้นที่เพราะว่า ฝนมันถิ่มช่วงแล้วก็มันบ่ร่วงนะทำให้ เขานะครับเหลืองโอ้ครับเพิ่นเพิ่น ครับบ่ตกง่ายพุ่นนะเบิ่งควายเลี้ยงควายสองโตนะครับ แล้วก็มีเคียงหน้าหน่อยนำพุ่นหม่องหนึงกำลังเฮ็ดอูดไอ้คั่วอยู่เฮ็ด นะครับ แหมมื้อนี้มีโอกาสดีเนาะแวะถามไทยแล้วก็เห็นบรรยากาศของการใช้ชีวิตในวิถีชาวนาช่วง ช่วงวานเขาแล้วสักพักหนึงแล้วก็มาหาต้องมาหาหญ้านะครับนี่โอ้พวกแต่งามขนาดเลยครับนี่กับควาย เออเบิ่งความธรรมชาติกับพี่น้องบ้านเฮาเนาะเพิ่น ออกมาหน้าแล้วก็ยังมีเฮือนยังงามงามอยู่หั่นนั่นเฮ็ดเป็นสองชั้นมีหอนห้องน้ำพุ่นเด้ บ่ธรรมดาเด้ครับ ทางเขาเฮือนก็เฮ็ดมาตรฐานเลยนี่ ทางดินนะครับ บรรยากาศ ศรีสะเกษนะครับนี่ตำบลสำโรงนะครับ นี่ครับ เบิ่งความเขียวนะครับความเหลืองนำนะครับเพิ่น เกี่ยวหญ้าออกจากเขาเพิ่นนะครับเกี่ยวเขานะทั้งหญ้าทั้งเขาเลยทั้งสามพร้อมนี่นี่ห้อยสามเพิ่น นี่ ซ่อมมองได้มันว่างนะครับ โอ้เพื่อสิได้กินข้าวบ่แม่นง่ายๆเด้ครับ เฮือนเพิ่นโอ้ดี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 นะครับ ความคลาสสิกของ บรรยากาศเนาะครับเนาะพูนเถียงนาหน่อยนะครับ คุณลุงเพิ่นเกี่ยวหญ้าโอ้ค่อยๆเฮ็ดไป นะครับ เปลืองฝาก็ไปยืนบันทึกวิดีโออยู่ นะครับก็ขี่มาล้อทางนี่ก็เห็น บรรยากาศธรรมชาติก็อยากให้พวกพี่น้องได้สัมผัสนำนะครับ ผู้ที่อยู่ทางไกลเบิ่งควายเพิ่นสวนเพิ่นมีฮอดหม่องผูกงัวผูกควายไอ้ผูกควายเนาะ โอ้ก็ถือว่าดีเนาะนะครับ หม่องผูกควายเพิ่น อืม หุ่นกระเทียงหนึงเนาะ ออกมาอยู่เป็นจุ่มกันนะครับนี่ นี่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 เฮือนรักเพิ่นนะครับ นั่นก็อีกเถียงหนึ่งเพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวกินอยู่นะควนอูดควนเอาอยู่นั่นนั่น โอ้มันมีหมูเนาะก็ถือว่ามีหมูนะครับ สุดยอดนะครับ ชาวนารุ่นนี้อดทนต่อสู้แล้วก็มีประสบการณ์หลาย นะครับบ่แม่นธรรมดาเด้ ตั้งแต่สมัยดำควายดำมันนี่ก็ทันเบิดนี่ยุคนี้ นะครับ คุณลุงท่านเกี้ยนบ่สมัยแต่ก่อนเห็นเกี้ยนแลนในเส้นนี้บ่
ท่านอยู่ครับ
บ่
เกียรติครับเป็นอยู่ผม
โอ้
แต่ผมยังเป็นหนุ่มอยู่ได้หรอมันเด็กหน่อยเป็นไหนเด็ก
แต่ กับ ครับแต่ก่อนมันเป็นเส้นหลักเนาะ
เป็นน้ำมีเส้นก็มีแต่น้ำ มันเป็นบ่ได้สูงแค่สีนี้เขาคูณดิ
ครับ มันมันลุบๆลงบ่
เด็กก็ลุบลุบลงคือซื้ออันนั้นเสมอปลาอันนี้พื้นจริง
ครับอืมพูด
ๆโอ้ไอ้เกี่ยวกับไทยคุ้ยเนี่ย
ครับ
แบบนั้นล่ะ
โอ้ มา มาตั้งแต่พูดแล้วตำบลผือใหญ่โพธิสุวรรณพุ่นแลนเส้นนี้เบิดไปอุทุมพรเนาะ
ครับนี่นี่เป็นทางลัด รู้อันนั้นบ้านน้องแป้นถนนสายไปพุ่น
ครับอืม
โคสีไปพุ่น
ครับนี่คือทางลัดเลยครับทางไปเส้นหลักของอุทุมพรพิสัยไปตลาดกับใส่เส้นนี้ได้ไป นี่คือความคลาสสิกนะครับจากบ้านน้องแมวมาบ้านโนนดูนี่จ่อๆนี่แต่ว่าตัดมาตั้งแต่พูนมันน้องแป้นเพิ่นว่าบ้าน บ้านผือโพสีพุ่นลัดเลาะมาทางเส้นนี้คือ
มาจะพูด
ใส่ยางไปตลาดสมัยแต่ก่อนนะครับนี่คือทางโบราณดีๆ นะครับแล้วก็มาได้มาพอคุณลุงนำเพิ่นว่าเพิ่นท่านเพิ่นเป็นหนุ่มแล้วเพิ่นว่าสมัยเกวียนก็ยังเห็นอยู่ บ่มีไฟฟ้าบ่มีอันนี้เด้สมัยขุด ขุดนามาเฮ็ดทางเพิ่นว่า
ตะกี้มันจะมีไฟฟ้าเนาะ
อืม นี่คือเรื่องเก่านะครับเรื่องเล่านี่คือเส้นทางนะครับทั้งข้างๆนี่คือเส้นทางดินเด้ ที่เพิ่นใส่สัญจรสมัยแต่ก่อนยุคเก่า สิเบิดแล้วเพิ่นว่าโครงการก็มาแล้วเดี๋ยวสิบ่ได้เห็นนะก็เลยมาบันทึกไว้แน่นะครับคนเก่าๆเว้าให้ฟังว่าเออเส้นนี้มันเป็นเส้น สมัยแต่ก่อนนี่คือเส้นเส้นรักเลยนะครับ
ปีหน้าปีหื้อเป็นคอนกรีตแล้ว
นานที่ละครับบ่เห็นแล้วบรรยากาศแบบนี้ นะครับเพราะว่าโครงการเพิ่นมาแล้ว ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะครับเนาะนี่เห็นบ่เฮือนคุณลุงเพิ่นโอ้ ยางโก้ได้ครับนั่นถ้าแม่นเฮ็ดดีๆอย่างนี้ก็เป็นแสนได้ครับหลังนั้นหลายแสนอยู่ได้ <laughs> เออ
อ๋อแม่นอยู่ หุ่นกับปลาปลาย่างนำ
ครับโอ้เฮ็ดหลายอาชีพเนาะ ครับผม นี่คือบรรยากาศวิถีชีวิตนะครับของพี่น้องนะครับศรีสะเกษนะครับอุทุมพรพิสัยนะครับผมขอบคุณครับคุณลุงครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม